สวัสดีค่ะพวกเราแก๊งฟาโนฮาฟูสมาชิกของเรานั้นตึงทุกคนเลยฮาฟู
สวัสดีครับผม เจมส์หนองโพนะครับ
สวัสดีครับผมโอมเฮ้ยเอาไหมสวัสดีครับผมโอม โอม
ตากตากตาก
ไอ้เหี้ย
โอ้ยง่วงไม่มาทำแล้วไม่เลยดีกว่า
อะไรเนี่ย
ทำอะไร โอ้สวัสดีครับเฮีย
เขาไป
บอสเป็นไหนครับบอสบอสใบบ้านหนองปลาขึม
เฮ้ย
น้องก็คือมากเหมือนกัน
สวัสดีครับบอส
เฮ้ย
มาดีวะเฮีย ใครเจอกูยิงไม่ให้หมดเอ้ยเฮ้ย
ทำไมจะเก็บ ว้าย เลย เฮ้ย
ยอดชาย
อยากให้
ยอดชายรับไม่ได้เลยอะ
โอ้พระเจ้าจอ
มันมาช่วยอยากให้เราก็ได้
กูต้องมาเจออะไรเนี่ย
มาดิวะปันโอดิวะหน้าพี่น้องหน้าพี่น้องช่วยพี่ด้วยยัดดิวะยัดดิ
ได้พี่ได้ได้ได้
ยัดวะ ยัดแม่กูเว้ย
อยู่ไหน มาแม่
ปวดเฉียว กิน
เล่นเองค่ะมึง
อย่าปล่อยบอสเดินคู่กับเพียงคนเดียวดิใช่ปะ
เอื้อ
มันอ๋อเย้บอสกูตาย
โอ้ยโดยล้มคู่เนี่ย
ไม่รักษาบอสเลยวะเอ้ยบอสยิงดาวอ่ะเอ้ยเก่งมากบอสเดี๋ยวให้รางวัล
อะไรมาครับจูมั่ว
เอ้ว
เก่งมากครับอ้วน
อะไรวะ
สวัสดีครับจุ๋ม เนี่ย
อ่ะ
อ่ะฮะฮะ
ฮะฮะ
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
โอ้ยบอกว่า
อ๋อต้องเสียงไงของเนี่ยเออไม่ไหวแล้วครับเนี่ยจังหวะเนี่ย
เจมลิ้นเป็นไรอะเจม
เตรียมบ้านหนองอีกคือกำลังไปครับ
อะไรคือ
ไม่ไหวเหรอ
อ่ะ ยัดเลยดิวะวัยรุ่นยัดเลยดิวะวัยรุ่นจากการ
วันนี้ดับ
อ่ะมันเฮ้ยบอส ไปมัน
ไปเลยต่อ
ไปเลยบอส บอสแลนบอส บอสแลน แลนเร็วเลยแม่ขาสั่นบ่ห้าม
กูวิ่งอยู่ไหม มีตัวมีตัวมีตัวเอื้อ
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยบอสมีตีนขึ้นบอส บอสช่วยกูด้วย บอส
มึงจะเรียกทำไมนักหนาแล้วสุดท้ายเกมนี้เราก็คว้าชัยชนะมาได้ค่ะฟูฟาโนตึง